คุณผู้ชมค่ะเลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจนนะคะ 8 กุมภาพันธ์นี้ล่าสุดนะคะมีเรื่องของการที่เขาไปสำรวจมาแล้วก็พบว่าซื้อเสียง
ค่ะ
พุ่งไปถึงหัวละ 7,500 จริงหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วเดี๋ยวมีรายละเอียดด้วยแต่ว่าล่าสุดนะคะโค้งสุดท้ายซึ่งก็ยังถือว่าไม่ท้ายสุดเหลือเวลาอีก
ค่ะ
18 วันสำหรับการเลือกตั้ง 69 เริ่มมีอย่างที่บอกค่ะกระแสข่าวของการซื้อเสียงเพื่อให้กาพรรคนั้นพรรคนี้เข้าไปนั่งในสภาทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าการซื้อเสียงเนี่ยมันจะส่งผลต่อระบบประชาธิปไตยระบบการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันยังเปิดโอกาสเป็นช่องให้กับทุนเทาค่ะได้เติบโตแล้วแน่นอนมันจะไปกระทบต่อ GDP ของประเทศด้วยทีนี้รายการของเราชวนย้อนไปดูข้อมูลค่ะช่วงปีการเลือกตั้งที่ผ่านๆมาว่ามีจำนวนของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเท่าไหร่กันบ้าง
ค่ะ
ย้อนไปตั้งแต่ปี 62คุณผู้ชมปี
ค่ะ
62 เนี่ยจัดขึ้นเมื่อ 24 มีนาคมปรากฏว่ามีการพบการร้องเรียนทุจริตการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย 592 ครั้ง ทีนี้ถัดมาในการเลือกตั้งปี 64 ค่ะก็คือไปดูที่การเลือกตั้งนายกแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.จัดขึ้นเมื่อ 28 มีนาคมปรากฏว่าพบการร้องเรียนทุจริตการหาเสียงแล้วก็เลือกตั้งเนี่ย 262 ครั้ง ในขณะเดียวกันเลือกตั้งเมื่อปี 66 ก็คือครั้งล่าสุดที่ผ่านมาพบการร้องเรียนการทุจริตหาเสียงเนี่ย 365 ครั้ง จุดที่น่าสนใจก็คือลดลงจากปี 62 เนี่ยถึง 38% ถ้าคุณผู้ชมจะดูตัวเลขตรงนี้ก็มีนัยยะสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
สาเหตุค่ะเนื่องจากว่าระบบการจ่ายเงินเนี่ยซับซ้อนแล้วก็มีการตรวจสอบที่รัดกุมมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการจ่ายผ่านระบบ e-payment รอบที่แล้วปี 66 มีข้อมูลจากกกต.นะคะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่ถูกร้องเรียนเรื่องซื้อเสียงมากที่สุด 25 เรื่อง 77 คน
ค่ะ
แต่สรุปผลการวินิจฉัยของกกต.ชี้ว่าความผิดจริงเนี่ยมีเพียงแค่ 8 คนเท่านั้นรองลงมาคือพรรคเพื่อไทย 17 เรื่อง 31 คน แล้วก็ไม่มีผู้ใดถูกวินิจฉัยว่ามีความผิดเลย นอกจากนี้นะคะเงินที่นำมาแจกจ่ายในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นเงินที่ได้มาจากธุรกิจทุนเทาหากเรารับแล้วก็รับเงินแล้วก็ไปเลือกหรือไปกาให้พรรคที่จ่ายเงินเนี่ยอาจจะเป็นการต่อยอดให้ทุนเทาอยู่ในสังคมได้ต่อไป อีกในหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเงินทุนเทาเหล่านี้เนี่ยมันกำลังกัดกร่อนระบบเศรษฐกิจในภาพรวมซึ่งจากข้อมูลก็พบว่าทุนเทาเนี่ยสร้างผลเสียต่อเศรษฐกิจในประเทศนะคุณผู้ชมตกปีละ 1.15 แสนล้านบาทก็คือประมาณ 115,000 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินจำนวนที่เยอะมากจริงๆนะคะผู้สื่อข่าวโมโนมีโอกาสไปสอบถามค่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บอกท่ามกลางกระแสการแจกเงินซื้อเสียงในแต่ละพื้นที่ตอนนี้ พรรคประชาธิปัตย์หวั่นใจหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะแม้ว่ากระแสหลังจากที่คุณอภิสิทธิ์ comeback เนี่ยจะดี แต่อาจจะแพ้เงินหรือเปล่า คุณอภิสิทธิ์ตอบว่ายังไงไปฟังเสียงค่ะ
มีกำชับสสเนี่ยว่าให้ระวังเรื่องนี้เพราะว่าภาคพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมีหลายพรรคก็อยากจะได้เหมือนกัน
ก็พูดไปทั่วนะครับเพราะว่ามันเป็นนโยบายโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าก็บอกกับผู้สมัครของเราครับให้เป็นหูเป็นตาถ้าเรายังปล่อยให้เงินมาซื้ออำนาจมาซื้อการคุ้มครองมาซื้อกระบวนการยุติธรรมได้สุดท้ายเนี่ยบ้านเมืองก็จมปลักอยู่กับปัญหาการคอร์รัปชันทำให้ ทุกคนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นความเชื่อถือในประเทศเราในเศรษฐกิจเราสุดท้ายเศรษฐกิจก็ไม่ไปไหนนะครับเงินที่ได้รับมาในช่วงการเลือกตั้งมันไม่คุ้มหรอกครับ กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับประเทศและที่สำคัญคือความสูญเสียกับพี่น้องประชาชนเอง
นอกจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ชูเรื่องการเมืองสุจริตแล้วเนี่ยอีกพรรคหนึ่งค่ะที่ชูเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันก็คือพรรคไทยสร้างไทยโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคนะคะประกาศชัดค่ะระหว่างลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่มีคุณสมบัติ2ข้อ
อืม
1. ต้องไม่โกง
ค่ะ
และต้องมุ่งมั่นปราบโกงด้วยโดยประกาศเป็นวาระแห่งชาติค่ะเพราะว่าปัจจุบันมีทั้งพรรคการเมืองที่ถือว่าใช้คำว่าปล้นภาษีของประชาชนไปแบบเปล่าๆ
ค่ะ
แล้วก็ได้เข้ามาในสภาไม่ได้เดินหน้าพัฒนารวมทั้งนักการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุนเทาไม่เอา ข้อ 2 คือต้องมีความจริงใจค่ะพูดอะไรไว้ก่อนการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งก็ต้องทำตามนั้นห้ามมาบอกว่าเป็นแค่เทคนิคของการหาเสียง
ค่ะ
นี่คือ2ปัจจัยหลักๆ2หัวข้อหลักๆที่คุณหญิงบอกว่าเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองอื่นๆขณะที่พรรคเพื่อไทยค่ะโดยคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ประกาศชัดเช่นเดียวกันบนเวทีปราศัยที่ตลาดสดบางปูใหม่จังหวัดสมุทรปราการ ประกาศบอกทุนเทาเพื่อไทยก็ไม่เอาขอให้ทุกคนมั่นใจอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนพรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อประชาชนหากเข้าสภาเดินหน้าแน่นอนที่จะทำให้คนไทยไร้จนอย่างที่บอกนะคะประเด็นเรื่องของการใช้เงินซื้อเสียงตรงนี้มีผลกระทบแน่นอนกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจภาพรวมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องช่วยกันให้การเมืองสุจริตนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ถ้าจากข้อมูลนะคะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆดูข้อมูลสถิติของกกต.เมื่อสักครู่จะเห็นว่าในการเลือกตั้งใหญ่ค่ะถ้าเอาตัวเลขกลมๆเนี่ยมีการร้องเรียนเรื่องทุจริตเนี่ยเกือบ600ครั้งและการเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจอบจอบตต่างๆก็เกือบ300ครั้งค่ะมันสะท้อนว่าทั้งการเมืองเล็กการเมืองใหญ่คนไทยคุณยังร่วมไม้ร่วมมือในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือไม่อันนี้ต้องถามตัวคุณเองด้วยนะคะอยากได้ผู้บริหารประเทศที่ดีก็ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
เกมจบคนไม่จบ ไฮไลท์จัดเต็มแบบไม่ตัด ครบทุกช็อตสำคัญในสนาม ดูต่อได้แล้วที่แอป Monomax